เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ห้า เมษายน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีรอบเย็น ก็ได้นะซาร์รี่เปิดเผยวิธีให้ออดอยมีโอกาสลงสนามพร้อมกับอาซาวิลเลียน มาริซิโอ ซาร์รี่ผู้จัดการทีมเชลซียอมรับเปิดเผยแล้วว่าในอนาคตอันใกล้นี้อาจจะคงคอลัมน์อาร์ซอนออดอยลงสนามพร้อมกับเอเดนอาซาและวิลเลียนแม้ตำแหน่งจะทับกันอยู่ก็ตาม ผมได้มอบโอกาสให้กับออลัมอาร์ซอนออดอยพิสูจน์ตัวเองไปแล้วในเกมพบกับไบรตันซึ่งผลงานของเขาก็น่าประทับใจมากฉะนั้นจึงมีสิทธิ์เล่นในต่อเนื่องในเกมพบกับเอเวอร์ตันสุดสัปดาห์นี้ด้วยซาร์รี่กล่าว แต่ปัญหาก็คือตำแหน่งที่ดีที่สุดของอาร์ซอนออดอยก็คือปีกซ้ายซึ่งมันไปทับกับเอเดนอาซาขณะเดียวกันวิลเลียนเองก็ถนัดเท้าซ้ายแม้เขาจะได้ยืนเป็นปีกขวาซะส่วนใหญ่ จำไว้นะว่าผมสามารถส่งผู้เล่นปีกซ้ายลงเล่นได้เพียงแค่คนเดียวฉะนั้นเราไม่อยากเห็นทั้งสามคนอยู่ในสนามพร้อมกัน แต่ก็จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนตำแหน่งของอาซาและวิลเลียนเพื่อให้โอดอยได้ลงเล่น เก้าสิบ นาที ไม่มั้งตำนานปืนชี้ซารี่ยังโชคดีที่ไม่โดนเด้งจากตำแหน่งกุนซือ พอเมอร์สันนะฮะอดีตแข้งตำนานของปืนใหญ่วิเคราะห์ว่ามาริโอซารี่กุนซือชาวอิตาเลียนยังถือว่าโชคดีอยู่มากที่ได้ทำงานกับเชลซีมานานถึงปัจจุบันนี้โดยไม่โดนเด้งไปเสียก่อน สำหรับเชลซีนะเวลานี้นะฮะจุดที่ผมไม่แน่ใจมากที่สุดก็คือพอดีหรือเปล่าที่จะได้เห็นเป็นตำแหน่งผู้จัดการทีมอย่างมาริโอซารี่นั่นแหละเมอร์สันกล่าว ผมก็ใจว่าเขาโชคดีมากๆที่ยังได้ทำงานอยู่นะตอนนี้ขณะที่เรื่องแบบนี้มันอาจไม่เกิดกับกุนซือคนอื่นๆก็ได้เอาง่ายๆนะครับมีหลายครั้งที่ผลการแข่งขันออกมาและฟอร์มการเล่นออกมาย่ำแย่แต่ซารี่ก็ไม่รู้เลยว่าควรทำอะไร แถมณตอนนี้ยังมีประเด็นเรื่องทัศนคติของลูกทีมซึ่งเจ้าตัวก็พูดอยู่บ่อยๆคอยเป็นปัญหากวนใจอีกด้วยเพราะมันส่งผลให้หลายครั้งที่เชลซีเอาชนะทีมเล็กกว่าในลีกไม่ได้และหากเป็นเสี่ยหมีตามปกติแล้วก็คงจะมีการลงดาบกันไปแล้วนะฮะ สะเทือนแน่นอน อัสปิลิโกต้าเชื่อโอดอยจะขึ้นมาเขย่าวงการลูกหนังโลกได้ในเร็วๆนี้ เซซ่าอาร์ปลิโกต้านะครับกัปตันทีมของเชลซีเชื่อว่าเร็วๆนี้คอลูกหนังจะได้เห็นคอลัมน์อัสซันโอดอยสร้างสั่นสะเทือนเขย่าวงการลูกหนังอังกฤษกันแบบเต็มสองลูกตาอย่างแน่นอนเพราะเด็กคนนี้มีพรสวรรค์สูงมากจนน่าเหลือเชื่อสุดๆโดยส่วนตัวผมแล้วผมไม่เคยมีความสงสัยเคลือบแคลงต่อความสามารถของพรสวรรค์ของคอลัมน์อัสซันโอดอยเลยแม้แต่นิดเดียวเดฟกล่าวพร้อมยิ้มกว้าง ในเร็วนี้เราจะได้เห็นเขาสร้างปรากฏการณ์ระดับสั่นสะเทือนวงการพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแน่นอน เพราะตั้งแต่เป็นเด็กเยาวชนในท้องถิ่นอะคาเดมี่ ฮัดสัน โอดอยก็แสดงออกชัดเจนแล้วว่าเขาเก่งมากเพียงใด ผมขอใช้คำว่ามหัศจรรย์เลยนะครับ น่าจะเหมาะกว่า และถามว่าเด็กคนนี้มีดีพอที่จะพาทีมประสบความสำเร็จอนาคตได้หรือไม่ คำตอบคือใช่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 เพราะแน่นอนนะฮะ เขาลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษครั้งแรก ก็ยังทำผลงานออกมาแจ่มแบบนี้ ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะฮะสำหรับเด็กอายุ สิบแปด ปี พิเศษใส่ไข่เลยล่ะคุณเอ้ย ลงเลย คอลัมน์ฮัดสัน โอดอยเผยซารี่พูดอะไรก่อนส่งลงเป็นตัวจริง คอลัมน์ฮัดสัน โอดอยปีกวันคิกของเชลซีเปิดเผยแล้วว่ามาริซิโอ ซารี่ให้คำแนะนำอย่างไรก่อนส่งลงสนามเป็นตัวจริงในเกมลีกครั้งแรก เกมชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน สามศูนย์ เมื่อคืนก่อน เกมกับไบรตันผมมีเรื่องดีใจหลายประเด็นนะฮะ นอกจากนั้นก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกครั้งแรกแล้ว ทีมยังเอาชนะไปได้แบบสวยๆ จากการทำงานหนักร่วมกันของทุกคนอีกต่างหาก อดอยกล่าว ในระยะหลังนะฮะ ผลงานโดยรวมของทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เพราะขนาดแฟนๆยังรู้สึกไม่พอใจ ฉะนั้นพวกเราจึงพยายามกันมากขึ้นเพื่อเรียกโมเมนตัมที่ดีกลับขึ้นมาสู่ทีมอีกครั้ง และก่อนหน้านี้มาริซิโอ ซารีก็ได้บอกกับผมว่าจงลงสนามไปแสดงตัวตนออกมาให้โลกเห็น ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ซึ่งคำพูดของเขาก็ทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลาย ขณะเดียวกันก็มีความหวังที่จะต้องเล่นดีได้อย่างแน่นอน ซารี่หวังออดอย ลอฟสตัชชีตอยู่เป็นอนาคตสิงห์บลู มาริซิโอ ซารี่กุนซือเชลซีหวังว่าคอลัมน์ฮัดสัน โอดอยและรูเบน ลอฟสตัชชีตสตาร์ดาวรุ่งจะอยู่ค้าแข่งกับเชลซีต่อไปเพื่อเป็นอนาคต ทั้งสองคนออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาด้วยการเปิดรังเอาชนะไบรตันด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ ซึ่งเกมนี้นะฮะก็ทำผลงานได้ดีทั้งออดอยก็แอสซิสต์ให้กับโอลิเวียเชลูทำประตูขึ้นนำขณะที่ลอฟสตัชชีตก็แอสซิสต์พร้อมกับพังประตูปิดท้ายในเกมนี้ โดยนายใหญ่ชาวอิตาลีหวังว่าทั้งสองแข้งดาวรุ่งจะอยู่โยงค้าแข้งกับทีมต่อไปยาวนานนะฮะ และเมื่อถูกถามถึงคอลัมน์ฮัดสัน โอดอยและลอฟสตัชชีตนะฮะจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมในอนาคต ซารีก็ตอบว่าผมคิดแบบนั้นนะครับ และผมมองว่าก็เป็นแบบนั้น ในอนาคตพวกเขาสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นระดับท็อปสำหรับทีมนี้ อนาคตสดใสรอพวกเขาอยู่ นี่คือสรุปข่าวเชลซีประจำวันที่ ห้า เมษายนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ